มีอยู่คืนหนึ่งผมก็เห็นเหมือนแบบเป็นคล้ายๆไฟอะครับมันไม่ใช่ดวงไฟธรรมดาคือมันเป็นคล้ายๆผ้าผืนๆนะมันลอยมาแล้วมันก็มุดเข้าไปใต้ชายคาบ้าน ผมกิติศักดิ์นะครับกิติวิริยนนท์นามปากกากฤตานนท์ครับเป็นเจ้าของผลงานเรื่องธี่หยดแว่วเสียงครวญคลั่งและสิ้นเสียงครวญคลั่งครับ2เล่มรวมถึงสมิงเขาขวางด้วยนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยเคยเป็นคนที่ชอบเขียนและก็ชอบเล่าก็เลยมีโอกาสได้ไปเขียนในกระทู้พันทิปนะครับก็เป็นเรื่องธี่หยดนี่แหละแต่ตอนนั้นผมเขียนเป็นชื่ออีกกระทู้หนึ่งนะฮะก็มีคนติดตามเยอะมากจนสำนักพิมพ์เนี่ยได้ติดต่อเข้าไปและผมก็รู้สึกว่าอยากเขียนเหมือนกันก็เลยลองเข้ามาคุยกันดู
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันก็คลิกกันก็เลยได้ออกมาเป็นหนังสือครับ แตกต่างกันมากครับอย่างเช่นที่เป็นกระทู้พันทิปเนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราเขียนด้วยอารมณ์ความรู้สึกล้วนๆแล้วก็อยากเขียนตอนไหนก็เขียนแล้วก็พอมาเป็นนิยายเนี่ยมันก็ถูกจำกัดด้วยหลายๆอย่างว่ามันต้องมีความสมบูรณ์ของเนื้อเรื่องมากขึ้นต้องมีการขยายบางอย่างให้มันแบบสมบูรณ์ยิ่งขึ้นตอนเป็นกระทู้เนี่ยมันห้วนมากพอเป็นนิยายเนี่ยมันถูกปรับปรุงถูกขัดเกลาให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเป็นปัญหาอยู่บ้างแต่สุดท้ายเราเป็นคนที่อ่านหนังสือมาเยอะครับก็เลยเอาตรงส่วนนั้นแหละมาช่วยมาเสริม เสน่ห์ของเรื่องเนี่ยก็อยู่ที่ความตื่นเต้นน่าสนใจทำให้คนอ่านนะรู้สึกลุ้นระทึกไปด้วยว่าเอ้ยมันจะเป็นออกไปทางไหนเนี่ยให้คนอ่านรู้สึกมีอารมณ์ร่วมไปด้วยโดยเฉพาะนิยายไทยเนี่ยผมว่าจะได้อรรถรสเพิ่มขึ้นในส่วนของบรรยากาศแล้วก็กลิ่นอายที่มันคุ้นเคยมันใกล้ตัวเรามากกว่าทำให้เราอินกับมันมาก ลึกๆต้องลึกมากคือเชื่อนะครับเพราะว่าก็เคยมีเหตุการณ์เหมือนกันสมัยเด็กๆตอนอยู่ที่บ้านเก่าอะไรเงี้ยก็มีประสบการณ์ได้เจอเรื่องลี้ลับบ้างเหมือนกันแล้วเราก็เคยเอาไปถ่ายทอดเป็นกระทู้พันทิปด้วยเป็นฤดูกาลการเก็บเกี่ยวอ้อยใช่ไหมครับทีนี้ทางบ้านผมคือปลูกอ้อยไปเยอะมากก็ต้องจ้างคนงานไปจากอีสานก็จะเป็นคนงานเขาจะมาพักสร้างบ้านกันที่ไร่อะครับแล้วทีนี้ช่วงนั้นน่ะก็มีเหตุการณ์แปลกๆคือที่ไร่ของผมเนี่ยจะมีต้นมะม่วงอยู่ต้นหนึ่งต้นใหญ่มากผมก็เคยไปเล่นใต้ต้นมะม่วงกรีดออกมาปุ๊บยางมันจะเป็นสีแดงก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเป็นยางไม้ปกติสุดท้ายมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ตัดอ้อยแล้วพออ้อยเตียนหมดนะครับมันจะเห็นต้นมะม่วงตัวเนี้ยชัดมากมีอยู่คืนหนึ่งผมก็เห็นเหมือนแบบเป็นคล้ายๆไฟอะครับลอยออกมาจากต้นมะม่วงผมก็ไฟอะไรวะก็อาจจะเป็นคนงานหรือเปล่าไปสูบบุหรี่อะไรเงี้ยก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นสุดท้ายผมก็เห็นอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ใช่ดวงไฟธรรมดาคือมันเป็นคล้ายๆผ้าผืนๆนะมันลอยมาแล้วมันก็มุดเข้าไปใต้ชายคาบ้าน แล้ววันนั้นผมก็เลยไม่กล้านอนในบ้านผมก็ไปนอนข้างนอกอันนี้เป็นประสบการณ์สยองขวัญเดียวที่เคยเจอนะครับแบบตอนนั้นกลัวมากแล้วก็ที่พีคอ่ะผมนึกว่าผมเห็นคนเดียวสุดท้ายเวลาผ่านมาประมาณสัก20กว่าปีได้มีวันหนึ่งผมก็ไปกับครอบครัวเนี้ย น้องผมก็บอกว่าผมก็คุยเรื่องนี้กันว่าเคยเจอเรื่องสยองขวัญหรือเปล่าเพราะแม่ก็ชอบบัฟเรื่องธี่หยดใช่ไหมครับผมก็ผมก็เคยเจอเรื่องนี้นะสุดท้ายน้องผมซึ่งนิ่งๆก็พูดออกมาว่าตอนที่เขาอยู่บ้านไร่อ่ะเขาเคยเห็นผ้าขาวๆผืนหนึ่งลอยมาจากไหนไม่รู้ก็มุดเข้าไปในบ้าน ในเส้นทางการเขียนผมไม่ค่อยได้ล้มลุกคลุกคลานเท่าไหร่มีคนที่เขาอ่านงานของเรามีคนที่เขาชอบงานของเราไม่ว่าจะในแง่บวกหรือแง่ลบแต่เขาอ่านงานของเราคือผมรู้สึกว่าแค่นั้นแหละมันคือเป็นก้าวแรกที่เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในการเขียนแล้ว ในมุมมองของผมนะครับเรื่องนิยายสยองขวัญเนี่ยสืบสวนสยองขวัญนะครับต้องยอมรับว่ามันอยู่ในวงที่ค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงและก็ถูกขนาบด้วยนิยายช่องอื่นที่มันใหญ่กว่าแต่ว่าถ้าในมุมมองผมเนี่ยรู้สึกว่ามันสามารถไปได้ไกลกว่านี้ซึ่งอย่างธี่หยดนะครับมันมีโอกาสได้ทำเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมครับแล้วผมก็ได้อยู่ในวงสนทนากับผู้ผลิตที่เขาเคยเอ่ยปากว่าอยากมองหาคอนเทนต์แนวสืบสวนสยองขวัญเนี่ยไปพัฒนาต่อเพื่อจะเป็นลงสตรีมมิ่งเป็นภาพยนตร์หรือว่าทีวีก็แล้วแต่นะฮะเขาก็มองหาอยู่เหมือนกันผมก็คิดว่าถ้าเป็นนิยายแนวสยองขวัญสืบสวนเนี่ยมันยังพอไปได้แต่ว่ามันจะต้องมีบางอย่างที่แตกต่างจากนิยายทั่วไป เมื่อมีคนที่เขาพร้อมจะ support เขาเปิดรับนิยายแนวนี้เนี่ยนักเขียนรุ่นใหม่ๆผมมองว่ามีโอกาสมากกว่ารุ่นเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในการได้แสดงผลงานของเรานะครับเปิดมากกว่าทั้งออนไลน์ออฟไลน์ใช่ไหมฮะแล้วก็เมื่องานเราได้รับการคัดเลือกหรือว่าผู้ที่เขาต้องการผลิตคอนเทนต์เนี่ยเขาเลือกเขาจิ้มนิยายของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ไปต่ออีกครั้งหนึ่งไม่มีการต่อยอดเพราะต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์หรือว่าทีวีสตรีมมิ่งเนี่ยมันไปไวแล้วมันจะช่วย support ตัวนิยายตัวเล่มมากกว่าซึ่งนักเขียนรุ่นใหม่เนี่ยผมว่าเป็นโอกาสดีมากๆที่ช่วงปี2ปีหลังเนี่ยนิยายหรือว่าภาพยนตร์แนวสืบสวนสยองขวัญเนี่ยมันก็เข้าสู่ตลาดมาก อันนี้ผมก็เคยผ่านมาแล้วครับเรื่องนี้ครับหนักด้วยครับในกระทู้พันทิปหรือว่าเป็นตามคอมเมนต์ในเน็ตนะครับก็ในส่วนของผมเนี่ยก็จะพิจารณาเป็นข้อๆไปครับว่าอันไหนที่เขาแนะนำด้วยความสมเหตุสมผลเนี่ยเขาหวังดีกับงานของเราจริงๆผมก็จะเก็บมาปรับปรุงครับแต่ว่าคอมเมนต์ที่แบบแง่ลบนิดนึงเนี่ยเราก็จะพยายามเลื่อนผ่านไปเลยเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะไปใส่ใจบางความเห็นที่เขาแบบพิจารณาเราโดยมีอคติครับ ก็ผมก็ติดตามโปรเจกต์นี้อยู่นะครับไทยเล่าไทยหลอนซึ่งมีรู้สึกมีนิยายเรื่องใหม่ๆออกมาน่าสนใจมากนะครับก็คงจะต้องหามาอ่านแล้วแหละเพราะว่ามันน่าสนใจจริงๆก็ต้องขอฝากนักอ่านนะครับว่าต้องเปิดใจให้กับงานเขียนของนักเขียนไทยด้วยในแนวสืบสวนสอบสวนสยองขวัญเนี่ยนะเพราะว่าถ้าคุณไม่สนับสนุนไม่เปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยพื้นที่ของเราซึ่งแคบอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งแคบลงทำให้งานซึ่งน่าจะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนไทยเกี่ยวกับความลึกลับลี้ลับหรือการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันจะหายไปจากเชลฟ์หนังสือสักวันหนึ่ง